ท่านผู้ชมครับนี่คือทิวทัศน์นะครับที่ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะเป็นลักษณะกึ่งร้านอาหารครับท่านผู้ชม นะครับทางเจ้าของร้านนะตั้งใจว่าจะทำเป็นร้านอาหารครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับข้างบนนะจะเป็นสะพานทางเดินและจะมีซุ้มไม้ไผ่อยู่สองข้างทางนะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างนะฮะทางเจ้าของร้านก็ดำนะฮะทำนาหวานไว้นี่ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็เป็นมุมสบายๆนะเป็นรหัสน้ำครับท่านผู้ชมที่เจ้าของเอ่อทำเอาไว้นะเป็นศูนย์กลางหรือโชว์นะความสวยงามของสวนอาหารของคุณพี่เขา นี่ครับท่านผู้ชมครับสวนอาหารนะฮะเป็นทางเดินเป็นซุ้ม นะสามารถเดินได้สบายๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะของสวนอาหารจะเป็นสะพานไม้ไผ่ครับท่านผู้ชมนี่ครับสะพานไม้ไผ่จะเดินวนรอบนะฮะในส่วนตรงรอบของสะพานไม้ไผ่ก็จะมีซุ้มนะฮะเป็นซุ้มนั่งนั่งทานอาหารครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งนะฮะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จผมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นจุดนั่งพักผ่อนของนะในส่วนของ สวนไม้ไผ่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ วางตะข่ายไว้นั่งเล่นครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับเป็นซุ้มไม้ไผ่ร้านอาหาร ไอ้สองซุ้มนั่นคงจะเป็นร้านอาหารเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับท่านผู้ชม นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองสำหรับคนที่เข้ามาเอ่อ ขอทานอาหารครับท่านผู้ชมครับ ครับเรือนรับรองตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวห้องออฟฟิศนะครับส่วนด้านบนก็คงจะเป็น ร้านอาหารครับสามารถขึ้นไปทานอาหารได้ท่านผู้ชมครับนี่ครับ